รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันจันทร์ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ปุ๊กกับมุ้ยมาแล้วรายงานตัวนะคะ เข้าสู่เดือนใหม่แล้ว
ค่ะ
แต่แน่นอนเรื่องราวในรายการของเรานะคะ มีมากมายหลายเรื่องนะคะ ที่บางครั้งคุณผู้ชมต้องบอกว่า
อืม
ไม่เคยรู้มาก่อนที่เกี่ยวกับวงการเกษตร ช่วงแรกค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
นายอาจชัยชาญเลี้ยงประยูรอธิบดีกรมการข้าวเป็นประธานการประชุมหารือร่วมกับสมาคมโรงสีข้าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีนายรังสรรค์สบายเมืองนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยนายวิชัยศรีนวกุลนายกสมาคมโรงสีข้าวคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่กรมการข้าวและผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมรวงข้าวชั้นสองกรมการข้าวอธิบดีกรมการข้าวเปิดเผยว่าการหารือระหว่างกรมการข้าวและสมาคมโรงสีข้าวไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นการหารือเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาข้าวไทยในปัจจุบันที่ประสบปัญหาต่างๆอาทิประสิทธิภาพการส่งออกข้าวที่ลดลงภัยธรรมชาติโดยเฉพาะภัยแล้งที่ส่งผลให้ผลผลิตลดน้อยลงความหอมและปริมาณข้าวปนที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นต้นนอกจากนั้นยังได้ร่วมกันหารือถึงการตรวจสอบข้าวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยการตรวจทางพันธุกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีการตรวจหาพันธุกรรมข้าวตลอดจนการผลิตและสนับสนุนการใช้พันธุ์ข้าวคุณภาพดีและการส่งเสริมการปลูกข้าวให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดทั้งภายในประเทศและต่างประเทศและในอนาคตจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการผลิตข้าวของประเทศไทยอาทิเกษตรกรภาคราชการโรงสีที่รับซื้อและส่งออกข้าวไปต่างประเทศโดยกรมการข้าวในฐานะส่วนราชการที่ต้องรับผิดชอบคุณภาพชีวิตพี่น้องชาวนาโดยตรงจะดำเนินการประสานความร่วมมือและพัฒนาข้าวไทยต่อไป ด้านนายรังสรรค์สบายเมืองนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยกล่าวว่ากรมการข้าวควรมุ่งไปในเรื่องของการวิจัยพันธุ์ข้าวต่างๆให้ตอบสนองความต้องการของตลาดและการตรวจรับรองพันธุ์ข้าวตั้งแต่กระบวนการผลิตของเกษตรกรจนถึงกระบวนการจัดจำหน่าย
ยังเห็นว่ายังไม่สามารถตอบโจทย์ตามความต้องการของตลาดได้ แล้วก็ยังเป็นปัญหาในเรื่องของคุณภาพ ก็อยากจะให้กรมการข้าวเนี่ยเข้าไปดูในเรื่องเรื่องของ ทำยังไงถึงจะวิจัยพันธุ์ข้าวเหล่านี้ให้ไปเป็นตามความต้องการของตลาด แล้วก็มีการตรวจรับรองตั้งแต่กระบวนตั้งแต่ การผลิตของเกษตรกรจนถึงการ ไปถึงการค้าการขาย แล้วก็กรมการข้าวในฐานะที่เป็นส่วนราชการที่ต้องรับผิดชอบพี่น้องชาวนาโดยตรงเนี่ย ก็จะได้ประสานความร่วมมือเพื่อพัฒนาข้าวไทยไม่ให้คนอื่นมาว่าเราได้ว่า วันนี้เราแพ้เขาแล้วนะครับ วันนี้เรายังเชื่อว่าเราไม่แพ้หรอกครับ เราสู้ได้ นะครับ ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับ
อัปเดตข่าวสารทางการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามเทคนิคในการทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จกันบ้างดีกว่า ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ